สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาบนนะคะ ก่อนจะมาดูลาวพัฒนาบนนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ <coughs> คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ อ๋อ เมื่อวานแอดคิดของล่างผิดนะคะ สูตรหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แอดขอแก้นิดนึง คือสูตรที่ 2 นะคะ ขออภัย สูตรที่ 2 นะคะ ที่ชน สูตรนี้นะคะ มันเป็นหลักพันคูณด้วย 4 นะคะ 4 3 12 แล้วก็บวกด้วย 2 มันต้องเป็น 4 5 6 7 นะคะ อันนี้แอดขอลบนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำผิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็น 4 5 6 7 นะคะ มันยังไม่แห้งนะ เดี๋ยวแอดเขียนให้นะคะ 4 5 6 แล้วก็ 7 นะคะ สูตรนี้ก็จะชนกันที่เลข 7 เนาะ แต่มันหลุดมา 3 งวดแล้วนะคะ ชนตัวเดียวไม่มาคือเลข 7 แต่สูตรที่ 2 สูตรนี้สูตรที่ 2 เนาะ สูตรที่ 1 มันชนหลักหน่วยที่ 7 กับ 8 นะคะ ชนหลักหน่วยที่ 7 กับ 8 งวดที่แล้ว อันนี้ขอย้ำนิดนึงนะคะ งวดที่แล้วชนหน่วยที่ 912 นะคะ งวดที่แล้วชนหน่วยที่ 912 912 มา 31 งวด 52 เดี๋ยวมาดูชนหลักหน่วยไหม 52 ชนหลักหน่วยที่ 7 ตัวเดียวนะคะ ไม่มา อ๋อ เดี๋ยว 52 สูตร 52 ชนที่เลข 9 ตัวเดียวนะคะ 9 ตัวเดียวไม่มา สูตรนี้ 63 ชนหลักหน่วยที่ 3นะคะ ชนหลักหน่วยที่เลข3อันนี้ตัวชนเนาะ ก็มาเลข3 6 3สูตรนี้ชนหลักหน่วยที่9กับ0แต่มา2 1 7 9 0สูตรนี้ชนหลักหน่วยที่7กับ8นะคะ7กับ8เดี๋ยวมาค่อยมาดูของล่างเนาะ เอามาดูบนก่อนนะคะ บนงวดนี้สูตรนี้เห็นไหมคะ งวดนี้เข้าหลัก10นะคะ ออก เอาไม่ใช่ มันออก919เนาะ อันนี้ตัวชน มาที่เลข1นะคะ ออก19แต่ว่าผิดหลัก10หลักหน่วย19เนาะ เอามาดูของงวดนี้นะคะ สูตรนี้ชนแล้วมักจะมาเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะมาหลักหน่วย สูตรชน2ตัว อ๋อ อันนี้มา2ตัวล่างเลยนะคะ3113อันนี้ก็มาล่าง อันนี้ก็มาล่าง6374นี้ตัวชน ชนที่4ใช่ไหม ชนที่4มาดูก่อนนะคะ ดูงวดนี้3คูณ2ได้6 6 6 7 8 9ส่วนหลักหน่วย หลักแสนคูณด้วย4ลบด้วย1ก็จะได้4 3 12ลบ1ก็เป็น1 2 3 4เดี๋ยวแอดขอดูปากกาด้ามใหม่1 2 3 4งวดนี้สูตรนี้ไม่ชนนะคะ มาดูสูตรที่2สูตรที่2สูตรนี้9ไปเข้าหลักหน่วยนะคะงวดนี้ไม่มาหลัก10ก็ถือว่าหลุด2งวดละ เอามาดูงวดนี้นะคะ สูตรนี้ ใช้หลักร้อยกับหลักสิบบวกกันนะคะร้อยกับ10บวกกันแล้วก็ลบด้วย1ส่วนหลักหน่วยใช้หลักแสนกับหลักพัน หลักแสนกับหลักพันคูณกันแล้วก็ลบด้วย1เหมือนเดิม มาดูสูตรนี้สิ สูตรนี้ได้ที่1บวก1ได้2 1 2 3 4 3 3 9ลบก็เป็น8 9 0 1สูตรนี้ชนกันที่เลข1ไม่รู้จะมาไหม อันนี้ชนกันที่เลข4สูตรนี้ชนกันที่เลข4มา ถ้าหลักหน่วยชนกันที่เลข1นะคะ หลักหน่วยชนกันที่เลข1เอามาดูสูตรที่2สูตรที่3สูตรนี้ชนกันที่เลข4ไม่มานะคะ ออก19หลุด งวดที่7หลุดมาดูงวดที่8นะคะ1 2 3บวกด้วย5ก็จะเป็น10 11บวกด้วย5ก็เป็น6 7 8 6 7 8 9ก็จะไปชนหลัก10สูตรแรกเนาะแล้วมันดูหลักหน่วยนะคะ อันนี้9บวก7คงที่ก็จะได้6 7 8 9ถ้างั้นแอดจะเน้นบนให้ ที่หลัก10 6 7 8 9นะคะบน เจอละ 6 7 8 9 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ งวดนี้ตัวชนของหลัก 10 บน ชนไม่มา ดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้สูตรแรกเนาะที่ถ้ามันชนกัน 3 ตัวมันจะมา 1 ตัวหรืออาจจะมา 2 ตัวนะคะ แต่งวดนี้มันไม่ชน งวดนี้มันได้ 6 7 8 9 แอดคิดว่ามันน่าจะมานะ อันนี้ก็ชน 4 ตัวเลยนะคะ อันนี้สูตรที่ 3 เพราะฉะนั้นแอดก็คิดว่าน่าจะเอา 6 7 8 9 เป็นหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย 1 2 3 4 นะคะ มันก็จะได้ 6 1 6 2 6 3 6 4 7 1 7 2 7 3 7 4 8 1 8 2 8 3 8 4 9 1 9 2 9 3 9 4 เมื่อคืนแอดไล่ตัวเด่นมาแล้วนะคะ หลัก 10 ได้เลข 6 ตัวเดียวแต่เผื่อมันกลับหัวนะคะ แอดเน้นให้ 2 ตัวเลย แล้วก็ตัวอื่นเป็นตัวรองนะคะ 6 2 6 3 6 4 9 2 9 3 9 4 ส่วนล่างเมื่อคืนแอดไล่มาแล้วนะคะ เน้นตัวเน้น 97 07 แล้วก็ 27 ถ้าเป็นหลักร้อย ตัวเน้นนะคะ เน้น 3 ตัวก็จะได้ 7 6 1 เห็นไหม 7 6 1 7 9 1 แล้วก็ ใครเอาชุดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าไล่มาเลยเนาะ แล้วก็ บน เดี๋ยวขอแป๊บนึงเดี๋ยว ก็ 2 4 อ่ะ โอเค มี 2 ตัวนะคะ น่าจะเป็นเนี้ย 7 6 4 2 6 1 2 6 4 นะคะ วิ่งบน เน้นเลข 6 ถ้าลองก็คือ 9 นะคะ แต่แอดว่าน่าจะเป็นเลข 6 หรือใครจะรูดเลยก็ได้ค่ะ 6 1 6 2 6 3 6 4 เดี๋ยวขอเช็คเพื่อความแน่ใจ น่าจะเป็นเลข 6 แต่เด่นสูตรเด่น 61 6 อะไร มันเด่น 61 มันมีอีก 2 ตัวนะคะที่เด่นก็คือ 7 แต่ในนี้มันไม่มีนะคะ 760 กับ 260 นะคะ ตัวรองนะคะ ไม่ใช่ตัวรองสิ ตัวเด่นสูตรในเล่มเล็กของแอดมันมี 60 ด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันนะคะ 07 แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จากช่องจับเลข Channel สวัสดีค่ะ